มีคนจดทันไหม 黑色 คือ สี ดำ อ่า สีดำนะคะ有红色的อ่า มีสีแดง 黑色的 คือสีดำ อ่า แล้วต่อด้วยสีอะไรลูก 蓝色的蓝色就是สี ฟ้า อ่า 蓝色คือสีฟ้า เหอ เหอคำนี้มีความหมายว่า และ อ่า หอเออเหอ เท่ากับและ นะคะ ไม่ใช่เหอนะลูกเหอนะ เหอ มีความหมายว่า และ และสีอะไร 粉色的粉色ย่อมาจาก粉红色ที่แปลว่าสีชมพูนะคะอ่า粉色ก็ยังมีความหมายว่า สีชมพูเหมือนเดิม นะคะ อ่า พนักงานบอกว่า มีสีแดง สีดำ สีฟ้า และสีชมพู อ่ะซุนลี่เลยตอบกลับไปว่ายังไงทีเนี้ย ซุนลี่เลยบอกว่า我可以试一下吗我可以试一下吗แปลว่าอะไรลูก我คือ ฉันนะคะ我คือฉันเนาะ可以可以มีความหมายว่า สามารถ我可以คือฉันสามารถนะคะ ชื่อ ชื่อในที่นี้มีความหมายว่า ลองอ่า我可以试ก็คือฉันสามารถลองนะคะ一下คือสักหน่อยอ่าสักหน่อยหรือสักนิดหน่อยได้ไหมนะคะ ส่วนคำว่ามาคำสุดท้ายมีความหมายว่าไหม อ่าเมื่อรวมกัน我可以试一下吗ฉัน สามารถลองสักหน่อยได้ไหมอ่าอันนี้คือประโยคที่ซุนลี่ถามพนักงาน พนักงานเลยตอบกลับไปว่า当然可以当然可以มีความหมายว่า ได้แน่นอนอ่าได้แน่นอนนะคะ เพราะคำว่าสามารถอ่าเพราะคำว่า可以นี่แปลว่าสามารถเนาะหรือได้เนาะเราก็สามารถพูดได้ว่าอะไรลูก ได้แน่นอนหรือสามารถแน่นอนนะคะ ประโยคนี้当然คือแน่นอน อ่ะ ต่อไป您要试什么颜色的您要试什么颜色的您ในที่นี้แปลว่าท่านอ่าส่วนเย่าแปลว่าอะไรลูก ต้องการนะคะ您要ก็คือคุณต้องการนะคะ อะไร ชื่อก็คือลอง什么颜色的อ่ะ什么颜色的คำนี้ก็คือ สีอะไรนะคะ คุณต้องการลองสีอะไรหรออ่าคุณต้องการต้องการลองสีอะไรเหรอคะนะคะซุนลี่เลยบอกว่า这条红色的这条红色的红色คือสีแดงอ่า红色คือสีแดงใช่ไหมคะ ส่วนคำว่า这条这นี่หน้านั่นอ่าจำไว้เลยนะลูก这คือนี่ นะคะ นี่อะไรคะเถียวก็คือตัว อ่าตัวนี้สีแดงเนี่ยนะคะ ตัวสีแดงเนี่ยนะคะ ประโยคนี้แปลได้ว่าตัวสีแดงเนี่ยนะคะ我喜欢穿红裙子我喜欢穿红裙子นะคะคำว่า喜欢ตัวนี้ยังจำกันได้ไหม我喜欢你อ่าฉันชอบคุณจังเลยนะคะ我คือฉัน喜欢แปลว่า ชอบอ่า喜欢แปลว่าชอบ我喜欢ก็คือฉันชอบชอบอะไรลูกชวนหงเซอร์อ่ะชวนหงฉุนจือชวนก็คือ สวมใส่ อ่า หงก็คือสีแดง หงคือสีแดง ส่วนชุนจือแปลว่ากระโปรงนะคะจำกันได้ไหม我喜欢穿红裙子อ่ะก็เลยแปลได้ว่าฉันชอบสวมกระโปรงสีแดงนะคะ ฉันชอบสวมกระโปรงสีแดง อ่ะ ต่อไปเชี่ยวหู้หยวนเลยตอบว่าอะไรลูก เกยหนินอ่า เกยหนิน ประโยคนี้มีความหมายว่า ให้คุณ อ่าให้ท่านสิ ให้ท่านนะคะ เพราะคำว่า เกย มีความหมายว่าให้ นินก็คือท่าน ให้ท่านในที่นี้คือเขากำลังยื่นกระโปรงตัวนั้นน่ะไปให้ซุนลี่ลองนะคะ เกยนินอ่าแล้วเขาก็พูดไปด้วย อ่าต่อไปแล้วพูดว่าอะไรต่อ ชื่ออีเจียนใจเจ้อเปียน ชื่ออีเจียนใจเจ้อเปียน มีความหมายว่าอะไรลูก ชื่อก็คือ ลองอ่าชื่อคือลอง อีเจียนคือห้อง อ่าเมื่อชื่อกับอีเจียนมารวมกัน แปลได้ว่าห้อง ลองเสื้อผ้านะคะ e ย่อมาจาก e ฝูลูก e ย่อมาจาก e ฝูอ่าที่แปลว่าเสื้อผ้า อ่าเสื้อผ้านะคะ ชื่ออีเจียนส่วนเจียนคือห้อง ลอง เสื้อผ้า ห้องอ่ะเมื่อสามคำนี้มาอยู่ด้วยกัน จึงแปลได้ว่าห้องลองเสื้อผ้านะคะ ต่อไป 在这边在ตัวนี้อ่ะตัวแรกนะลูก มีความหมายว่า อยู่อ่า在这边这คือนี่นี้ เปียนคือด้านอ่าด้านนี้นะคะ เจอกับเปียนบวกกันแปลว่าด้านนี้ เอาใจมาใส่แปลว่า อยู่ทางด้านนี้ อยู่ทางด้านนี้ อ่ะ เกยนินชื่ออีเจียนใจเจอเปียนอ่ะเอาให้คุณห้องทดลองอยู่ทางด้านนี้นะคะอ่าอันนี้คือพนักงานบอก ต่อไปซุนลี่เลยบอกว่าอะไรลูก อ่าเมื่อเขาแนะนำเราเราควรจะพูดตอบกลับเขาว่า谢谢อ่า谢谢就是ขอบคุณนะคะ谢谢ก็คือขอบคุณนั่นเองอ่าเป็นอันว่าจบบทสนทนานะคะ สนทนานี้เกี่ยวกับอะไร สนทนานี้เกี่ยวกับอะไรลูก
การลองเสื้อผ้าค่ะ
อ่าใช่แล้วการลองเสื้อผ้าการที่เขาไปซื้อเสื้อผ้าใช่ไหมคะแล้วเขาถามลองเสื้อผ้า อ่าโอเคให้คะแนนพานุวัฒน์ก่อน
ค่ะ
อ่ะตอบ
เย้อุ้ยได้คะแนน
ตอบ ตอบเราซื้อใครไม่ตอบไม่ให้คะแนนนะคะอ่าใครปิดไมค์ อ่ะโอเคนะคะเกี่ยวกับการที่เขาไปช้อปปิ้งใช่ไหมคะทีนี้เขาก็อ่ะสนใจในกระโปรงอ่าหรือเสื้อผ้าสักอย่างหนึ่งนี่แหละก็เลยถามพนักงานว่ากระโปรงตัวเนี้ยมันราคาเท่าไหร่ อ่าพนักงานเลยตอบไปว่าสามร้อยยี่สิบอันนี้คือตัวแรกเนาะ ทีนี้ซุนลี่เลยบอกว่าอุ้ยทำไมแพงจังเลยนะคะมีถูกกว่านี้ไหมอ่าพนักงานเลยบอกว่าอันนั้นไงตัวนั้นไงคือแบบใหม่ของปีนี้ราคาสองร้อยหกสิบหยวนอ่าทีนี้ซุนลี่เลยถามว่ามีสีอะไรบ้างหรอ พนักงานก็ตอบไปว่ามีสีแดงสีดำสีฟ้าสีชมพูอ่าทีนี้ซุนลี่เลยถามกลับไปอีกว่า ฉันสามารถลองมันได้ไหม อ่าได้หรือไม่ได้พนักงานเลยตอบว่าได้แน่นอนนะคะคุณต้องการลองสีไหนหรอ อ่าซุนลี่เลยบอกไปว่าฉันอยากลองสีแดงเพราะฉันเนี่ยเป็นอะไรลูกฉันชอบใส่กระโปรงสีแดงนะคะ อ่ะทีนี้ไอโชโฮหยวนเลยบอกว่าอ่ะให้คุณนะคะน่ะห้องลองเสื้อผ้าอยู่ทางนี้นะคะ อ่ะสุดท้ายซุนลี่ก็บอกว่าขอบคุณค่ะแล้วก็เดินไปลองเสื้อผ้านะคะ อ่ะก่อนที่เราจะออกจากห้องเรียนเดี๋ยวเราซื้อจะพาอ่านบทสนทนานะคะ โอเคไหมเอ่ย มีอยู่กี่คน อ่ะ
โอเคค่ะ
จะให้ จะให้อ่านสนทนานะลูกเปิดไมค์ได้เลยนะคะฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะคะฝึกอ่านไปพร้อมๆกัน
โอ้
อ่าไม่ได้อ่านนานแล้วเดี๋ยวลืมสำเนียงไปหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราซื้อจะทบทวนให้นะคะกล้องโพบยังไม่เปิดไมค์
但是但是都不要来
<laughs> ปู่ย่าหลายยังไงลูกมามา มาอ่านด้วยกันฝึกฝนกันนะคะ ฟูสีฟูสี กล้องโพเปิดไมค์เร็วสิริกรเปิดไมค์ลูก อ่ะ
เขามีเรียนอยู่สามคนเนาะ
เขาออกไปหมดแล้วเมื่อกี้นี้เน็ตเราซื้อหลุดนะคะเมื่อกี้ ก็เลยหายหมดเลยทีเนี้ย อ่ะประโยคที่หนึ่งลูกโชโฮหยวนพูดว่า你好您要买什么อ่ะ跟老师读อ่านตาม老师เลยลูก你好您要买什么
หนีห่าว เป็นไหมใช่ไหม
อ่า อ่าสวัสดีคุณต้องการซื้ออะไรต่อไป这条裙子多少钱这条
ขอทวนขอ
裙子
เจ้อ
条裙子
เถียวชุนจือ
多少钱
多少钱
อ่า三百二十块三百
三块
二十块อ่า太贵了太贵了
太贵了
แพงจังเลยอ่ะอ่า有便宜点的吗有便宜点的吗
有便宜点吗
อ่ามีถูกกว่านี้ไหมนะคะ ต่อไป那条怎么样
那什么样？
อ่าชุดนี้เป็นยังไงอ่าชุดนั้นล่ะชื่อ今年的新款是今年的新款
ชื่อ ยัง ไม่รู้
新款อ่ะ二百六十块二百六十块
二百六十块
อ่า有什么颜色的
有什么颜色的
อ่ามีสีอะไรบ้างนะคะ
有
ต่อไป
什么
有红色的
有红色的
黑色的
黑色的
蓝色的
蓝色。
蓝色的
和粉色的
蓝色的和
粉色的อ่า粉色ก็คือ粉色ก็คือสีชมพูนะคะ我可以试一下吗我可以
我可以
试一下吗
吗
当然可以当然可以
ถ้า
吗
您要是什么
你要是什么
颜色的
颜色的
อ่า这条红色的
这条红色的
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 我喜欢
我
穿红裙子。
อ่า ชวนแปลว่าสวมใส่นะลูก ต่อไป เกยนิน
เกย
ให้ท่าน
เกย
อ่า ชื่ออีเจียน在这边
是
一间
是一间
在这边
大这
谢谢谢谢
下
อ่า 谢谢นะคะ โอเค เก่งมากเลยเจินป้างนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราซื้อจะส่งสอง
谢谢老师。
สอง เฮ้ย不要谢不要谢等一下อ่ะรอแป๊บหนึ่งนะลูก เดี๋ยวเราซื้อจะส่งเฟรมนี้ให้พวกเรา ไปไปอย่าพึ่งใจเจียนลูกอย่าพึ่งใจเจียน เดี๋ยวเราซื้อจะให้เราไปเขียนบทสนทนานี้ในสมุดนะลูก ในสมุดคัดนะคะ ก็คือเขียนช่องละตัวช่องละตัวเหมือนที่เราเคยเขียนเลย เสร็จแล้วเราก็อาจจะเขียนคำอ่านหรือความหมายลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาสอบเราจะได้ไปฝึกฝนเนาะ เขียนเสร็จแล้วส่งมาให้เราซื้อนะคะ
ค่ะ
เราซื้อจะได้ตรวจเช็คคะแนนให้เนาะสองเฟรมนี้นะลูกเดี๋ยวเราซื้อส่งให้นะคะ
ได้ค่ะ
อ่า โอเค
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะลูก อ่า เช็คชื่อกันทุกคนแล้วเนาะ เช็คแล้วนะคะ อ่าหัวหน้าบอกลูกหัวหน้าบอกก่อนออกจากห้องเรียน
ชีรี
อ่า พูดว่าอะไร
เราซื้อได้ที่
อ่า ใจเจียน บ๊ายบาย